มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยสวยจังเลยวิดีโอปะ ถ่ายวิดีโอเลยเออ
นี่นี่ส่ง ปิดตรงนี้เข้ามาปิดตรงนี้
แห่งแรกในประเทศไทยที่นี่เลยนะคะที่ EVEANDBOY สาขา Mega Bangna ค่ะ และนี่คือ Shop in Shop นะคะแห่งแรกที่เปิดโอกาสให้แฟนๆ L'Oreal นะคะได้มาค้นหาผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายครบวงจรค่ะ จะหาสกินแคร์ก็หาเจอนะคะ จะมาหาเมคอัพโซนแบบ beauty ก็ผลิตภัณฑ์ลิปสติกแป้ง foundation ต่างๆนะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยอ่ะในโอกาสนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการตัดริบบิ้นร่วมกันนะคะ ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมผู้บริหารของเราค่ะ So first of all, please join me in welcoming Mister Thomas Weber, L'Oreal Paris Thailand Brand General Manager. Please give a big round of applause ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะ คุณตุ้มมนัสพันฤทธิ์ค่ะ Senior Manager Corporate Marketing Corporate Marketing and Digital Communication ขอเรียนเชิญเลยนะคะอ่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวทางทีมงานจะเสิร์ฟกรรไกรให้กับทุกท่านนะคะ รวมทั้งริบบิ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีการมา position ให้กับทุกท่านนะคะ โดยวันนี้ค่ะ การเปิดตัวอย่างเป็นทางการของเรานะคะ ก็จะทำด้วยการตัดริบบิ้นพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยในช็อตแรกเพื่อให้พี่ๆนะคะ ได้เก็บภาพบรรยากาศความประทับใจกัน เราอย่าเพิ่งตัดนะคะ เราจะจรดกรรไกรไปที่ริบบิ้นก่อนนะคะ So first of all, before for the photo session, you can position the scissor onto the ribbon, but please do not cut right away. อ่ะ ตอนนี้ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วจรดกรรไกรไปที่ริบบิ้นกันก่อนเลย แต่อย่าเพิ่งตัดนะคะ Don't cut right away. We you have to wait for a sign from us again. เอาละค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ position ริบบิ้นเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ภาพออกมาสวยงามที่สุดเลย เพราะว่า One! Congratulations for this first in Thailand L'Oreal Paris Shop in EVEANDBOY Mega Bangna ยินดีด้วยนะคะกับความสำเร็จหนึ่งก้าวนะคะของ L'Oreal Paris ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยคุณภาพนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพรวมทั้งความปลอดภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพกันเพิ่มเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวรอให้ทุกท่านพร้อมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมีการย้ายตำแหน่งนะคะ ไปที่บริเวณด้านหน้าเวทีที่ตอนนี้สื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านรอเราอยู่ค่ะ รวมทั้งแฟนคลับของ Spokeperson ของเราทั้งคู่ด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้เวลาช่างภาพได้เก็บภาพกันก่อนนะคะ พี่ๆช่างภาพบอกว่าขอเก็บก่อน เพราะว่า background เราซึ่งเป็นช็อปของ L'Oreal Paris นะคะ สวยมาก และถ่ายมุมนี้เนี่ยโหอลังการมาก แน่นอนว่าภาพที่ออกในสื่อต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นภาพที่สวยง แล้วก็น่าประทับใจจริงๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งก้าวของความภาคภูมิใจของ L'Oreal Paris ในประเทศไทยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราเก็บวิดีโอกันสักเล็กน้อยนะคะโบกไม้โบกมือยิ้มสวยๆ ให้กล้องได้นะคะ So next gonna be the video session, video recording, so you can wave or give a big smile with a very beautiful smile to the camera. ค่ะ เป็นวิดีโอนะคะ โอเค ยิ้มนะคะ อ่าโอเค And that's it. This is the opening ceremony of L'Oreal Paris Shop in Mega Bangna EVEANDBOY. และลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะคะ แล้วก็น้องๆ spokesperson ทั้งสองท่านนะคะ เดินตามยิ้มมาทางด้านนี้เลย เพราะว่าด้านหน้าก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นนะคะ รอเราอยู่ค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยเราจะได้มีโอกาสนะคะ ได้ร่วมพูดคุยกับผู้บริหารนะคะ แล้วก็ spokesperson ของเราทั้งสองท่านด้วยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารนะคะ ทั้งจากทาง L'Oreal Paris เองนะคะ แล้วก็ผู้บริหารจากทาง EVEANDBOY นะคะที่จะมาแชร์วิสัยทัศน์นะคะ แล้วก็ร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ขออนุญาตเดินนำไกลนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าตากล้องจะได้มีspace ในการเก็บภาพนะคะ น้องๆด้านหน้าสื่อมวลชนด้านหน้าตอนนี้มาแล้วค่ะ อดใจรอกันสักครู่นะคะเชื่อว่ารอกันมาหลายชั่วโมงแล้วใช่ไหมอ่าสมการรอคอยแน่นอนค่ะสำหรับความหล่อแล้วก็ความสวยนะคะของ spokesperson ของเราทั้งสองท่านในวันนี้นะคะนี่มาแล้ว
มึงอยากได้อะไรมึงบอกพี่เขาไปหยิบเอานะ มึงไปบอกพี่พี่เอาเนทีสีให้หนูหน่อย เอาสีอะไร ไว้นิวหนึ่งสอง สวย คนที่เจ็ดร้อยไม่หรอคะพี่มึงเอา ใช่ไหมไวนิลหนึ่งสองศูนย์ ครูน่าจะเอาทั้งหมดไปตัดได้แค่ประมาณสามสิบวิ ใช่เมื่อกี้เขาใช้คำว่า เก็บมาดู ยังไม่สอง ยังไม่ สามยังไม่ถาม เด็กงานกันไม่เหมือนพี่แอนไม่ใช่เป็น ไม่เหมือนพี่แอนเลยเหมือนว่าไฟจริง ระวังเขามา เหมือน
อืม
ไม่ชอบผู้ชาย อืม ไม่เคย
โซเล่ โซเล่
อืม ผู้ชายดีค่ะ ผู้ชายดีด้วย อืม
คือรอดทุกกล้อง
ไม่ ตัวเล็กตัวน้อยกว่าเนี่ย เออ น้องเล็กกว่าไม่ชอบ
แต่ไม่พิมพ์อยู่
ภาวิน ภาวิน
ใช่
นะ ไม่เห็นเลยใช่
เขาแบบเขาแบบ
ไป
มาดู เสีย มาดูข่าวกว่าด้วย
สบาย
อันนี้เป็นแบบว่าศูนย์สามแบบ แบบลุคแบบ ขาวกว่า มันก็ไม่ได้โฟกัส
มันไม่ใช่ส่วนตัวนะ มันคือแบบ semi matte แบบ ไม่ได้ matte มาก
สรุปเดินออกปุ๊บมาเลย
อยู่ตรงไหนอะ ตรงไหนวะ
มันส่งคุณแม่ให้ดูว่าทำแบบนี้เลยก็คือในนี้คือแบบ แกเห็นไหมแกเห็นแก แกแก แก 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 เดินแบบนี้ปะ โอเค เห็นแล้ว
อ่ะเราบอกเลยนะคะ
สีแดง นะคะถ้าน้ำตาล
ณิชาไปไหน
อันไหนคะอันไหน
หนูกำลังลองแต่นี้มันชมพู
มันเป็นติ้นไง
ใช่มันชมมันออกชมพูนิดหน่อย
อ่าตัวนั้น ตัวนั้นติดอ่าไม่หลุดง่าย
แนะนำแมทสีดำค่ะบัสเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกัน
สิบสี่ ตัวนี้เวลา
เราเรียนเจมีไนน์
คนมันหล่อไงพี่ก็รู้จักพี่เป็นสาววายมาก่อน พี่เป็นสาววายมาก่อน เออ
ไปไหนแล้ว กลับแล้วเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ เอาได้ มากี่ศิลปิน ทำกับเรา
นานละมั้งพี่ เอ้า แยกย้ายผมก่อน ครับขอบคุณครับ แยกย้ายผมก่อนนะ ไม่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 เดินก่อนเลย ขออนุญาตนะครับ
หาหาเบอร์สิบเอ็ดก่อนสิบสองน้องพิมพ์กับจะเข้า สิบสอง อ่าอ่า อันนี้น้องอ่าอายแชโดว์ดูได้ พีน้อง อ่า อายแชโดว์เบอร์นี้ค่ะที่ขายอยู่ เบอร์นี้เบอร์ ที่ตัวโบโบนะคะที่ คนซื้อเยอะๆสีนั้นไม่มี สีนั้นหมดสีนั้น ฟ้า เล็บแป้ง touch up touch up สามตัวเลย สามตัวนี้เป็นแป้ง touch up ค่ะถ้าฝั่งนี้แป้งผสมรองพื้น อันนั้นคอนซีลเลอร์ เอาอะไรคะบอกได้ ปิดปิดตรงไหนใต้ตา อ่าถ้าเอาเบอร์เบอร์หนึ่งจุดห้าถ้าเบอร์ขาว จุดห้าอันนี้หนึ่งจุดห้าแต่ถ้าเป็นรอยสิวนะเบอร์สอง เบอร์สอง รอยสิวเบอร์สอง
อืม โอ้กูยืนตรงกับเจมเลย ไม่สวยเพราะว่าไกลมาก เป็น มันความอร่อยไปฟังเกมให้ภาษาอังกฤษโอ้โห มัน
ราคาลิปชมพูก็เบอร์สอง ทาลิปแดงเบอร์หนึ่ง น้ำตาลเบอร์หนึ่ง สีส้มเบอร์สาม